มาแล้วบ่บัดนี้
มาแล้วสิเมื่อนาเทิงสิมาเอาเงินเงินเอาเสียอยู่นาเทิงห้าพันบาท กับพันแปดร้อยบาท
เสียหึงมาได้นะ
อ้าว
เสียแต่ด้นแล้ว
โอ้ได้เกิดใหม่ได้มาบัดนี้เนาะ
อืมแล้วปู่เขาสิเว้ากับเจ้ามานี่
เว้าเป็นตาย้านก็
สิมาบอกกับปู
แล้วเจ้าเว่าอะไรบอกกับเฮา
เอาได้ได
ว่าสิเอา มาเกิดไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์แม่นละวะให้มันกินเงิน
เอาเฮิงบัดใด
อ้าวมือนั่นเด้ เขาจื้อได้ป่ะเขานอนในนี่ เขาอยู่นะฮัน เขาจื้อหมดทุกอย่าง
แม่นบ่วะนี่ แม่นบ่พ่อลุง
แม่นแท้
เจ้าชายไปบ่
ไปใช้
ไปเวียงให้อาเถิดไปบ่ไปเวียง
บ่เราไปแล้วคอยจนเมื่อยนำหาแล้ว หาเงินคอยกระเสียอะไรแล้วบัดนี้นะ
เอาไปยังน้ำมันน่ะนะนะเด้
ลุง ลุงนิ่นได้มือนั่นน่ะ
แม่นยังอันแดงๆนะ
น้ำโอชิมามาให้ปูกินหน่อย
บ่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 แม่น
ปูอยากได้มามา
บ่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 
น่ะ
พอได้สิบินนะเศร้า
คอยยังไม่เคยกินเอามา
น้ำมันรถนี่กินอันนี้เอา
บ่ปูกินมันบ่แดงตัวนั้นมา
น่ะ บ่บ่บ่
เจ้าว่าเจ้าสิเอารถข่อยบ่ รถข่อยได้คันนี้นะ
รถผู้ใดก็อยา ปูพังคุยสิเว้า
อืม
ให้ปูเงินเว้าอะไรใด
อืม
เออแล้วเจ้าก็ตาบอดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออ แล้วคอยก็ปัวได้ตาบอดผู้เทวดาอยู่เทิงผู้สิปัวให้
ในสายเทวดาน่ะ
ก็อยู่นี่แหละอยู่น้ำเจ้าแล้ว
อืม
หรือสิให้คอยว่าอะไรได้อีก
เราไปบัดนี้
เออออกไปยัง ออกไปแกความหมายของมันเงินเฮาเมื่อเช้านี่ก็ให้แควนไว้นะฮันน่ะเสีย
จะเอามาใช้เงิน
เงินน่ะเขาเอาให้เงินบักเทิดให้เตาทานเอาออกจกทานให้เขา ว่าไปผลิตอิหยังอะไรไปผลิตอิหยังอะไรไปผลิตเงินผลิตทองส่งมาอยู่นำกันเฮารวมกันวางแผนเฮ็ดนำกันเลยสิปันเฮาเท่าใดบัดนี้นะ อืมไปฮู้ว่าเขาจกออกทางนี้ทางนี้
อืม
ไปส่งเส้นผมนี่
อืม อืม
เลยนี่ผู้ข้อมูลนะฮะ กาเสือนี่ เราเป็นเสือนี่
เขาก็เขาแห้งได้อยากเลยน้ำแดงๆนะมา
บ่นะน้ำมันรถนะยา
น้ำมันเขาก็กินนะเขาอยากนี่
ให้เรากินนะ
มามามา เขาดมมันเขาเจ้าราคาน้ำมันนั่น เขาดมเขาจากดอกพูน
อืม
สารละเฮย สมองน่ะมันบ่พอโทษเด้อบ่
ดมฮอดน้ำมันบาด
เอาดมซื่อๆ แล้วไว้ใส่น้ำมันรู้จักได้ปูจะอยากกินได้
ให้เขาใส่น้ำมันรถบ่
เลย
เออขอบใจละลายเด้อ
เออ
บ้าลูกไผ่ลานไผ่เนี่ยนี่มันก็คูณแล้วบ่เฮ้ย
อืม
จากปู่มีน้ำมันเนาะ
เออ
เอาไว้ให้ปู่ใส่
ขอบใจเด้อ
เลย
น้ำมันรถ
แล้วไม่ยาสูบจะนำมาให้สูบนู่นแน่จะสูบยาเพชรแล้วว่ะ
น่ะ อยากได้เดี๋ยวนี้โลดอันคานี่หันปะ
เอาโกย แล้วก็ลุงนินว่าสิเอางัวให้เฮานะเฮาบ่เอาเฮาขอโทรศัพท์พอแล้วในนี่สิเจ้าคุ้มครองหมด เด้อปูฟังสิว่าเฮาสิมาอยู่บ้านเฮา เออ แล้วเฮาก็ไปสิเจ้าเจ้าสิปันให้ยังกะเขาเบิกนี่นี่นะมันผิดนี่คอยคุ้มครองหมดมียังแล้วให้มีของพันนำคอยพี่คอยสิไปจัดการเอง
ทางไหน
เออ
มาอยู่ในเถียงปูนะว่าพี่หน้าปูเห็ดมันปาดคอตายไหน
เออนะปาดก็ไปแต่คันปาดทิมแล้วก็ไปไปแต่โตอีกอ้าวจะเฮ็ด
อ๋อ เนี่ย
อ่า
แม่นเลย
เอ๊ะเสียหุ่งทางไป
อียัง
บุญคงทางไปนะไปติโต
บอกคอยสิไป
เจ้าความงามเจ้าในบ้านน้องพุ่งน้องพื้น้องพังยังบริผู้ใดถอเจ้าคือเป็นอันนี้ล่ะ
แม่น
เจ้าก็ครึ่งสติเจ้าเที่ยงนะกว่าลูกล่ะ
คอยก็ไม่ได้ว่าว่า
นอนตื่นเด็กลูกเศร้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอาบน้ำอะไรน้ำแปดมือบนอาบท่าท่าแต่แป้งนั่น
คอยอยากคิดสู้ๆขี้ข้าน แม่นแม่น
มันได้ใส่เครื่องโก้เกิบข้าวอีก วีซักผมอีกป้า
ไอ้ มาได้มื่นตาแล้วแล้วบะ
เอา
ตื่นนอนแล้วบะ
เอาอย่าบาปอย่าเวรปูหยอกซื่อ
บ่เอาปิดอันนี้ก่อน อืม
พูดชี้เล็บก็ดี
อืม
มันธรรมดา
เอากับไฟ แล้วไฟเลยอยู่ทางล่างกันนะมามานะ
ว่า จะไปแล้วก็เบิ่งกันจะพอเห็นหุงบ่
บ่ได้คอยเบิ่งคือไม่อยากเห็นหุ่งแน่
จะกอกแล้วถือสูบยาแต่เช้ามานี่
อันนี้น่ะบูเลย
สูบเบิดแล้วปูยาปูให้เอามาซอยนะปูเบิดแล้วก็
บ่ไปปะอยู่นะเทิงพุ่น
อ่า ยาก็ให้เก็บรถซอยรถจากสูบ
มา เออเราเป็นคนดี เราเบิ่งดูมาพริกเป็นนัวนี่นี่
จะสูบหน่อยจะสูบลาย
อืม เราก็
อืม
ซอยสูบเลยบ่
ให้สูบ
สูบตัวนี้พอท่านซอยมาซอยรถสูบ
อืม แต่มานั่นซอยสูบนะเบิ่งซอยปะกวนมาแถวนี้นะเราให้ เออบังบังอย่ามาแล้วซอยปะไว้แถวนี้เราให้บ่เว้า
เราก็ให้แล้วยังเถื่อหมู่พวกเรามาเด้ค่ะ
เออ แมนแค่นั้นเลยจังหวะถ้าคอยนี่ไปคุมได้
ว่าเรา
เฮาสั่งสอนได้เฮ้ย
ปู ปูปูปูฟังเสียงเอานี่
โดย
อันนั้น ควายนะเขาจับได้แล้วเขาจับได้แล้วควายนะควายตัวกินกินกินกาเจ้านายจังนั้นเขามาให้นี่นี่แล้วเจ้าเอาเด้อแล้วเจ้าให้คอยเงินแล้วคอยสิมือ วันนี้เท่านั้น
เท่าไรเท่าไรเท่าไรน่ะ
แล้ว ควายสิบโตหุ่นคอยไปไล่ก็กินอะไร กาเราอยู่นี่
กินมือได้นะ
เออแล้วเขามาเคิดกับลุงต้อยก็ปุ๊ไปเลยอยู่พุ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นปุ๊อะไรไปปุ๊ฮอดปุ๊ควายน่ะควายเต็มเลยไอ้นาน่ะอินนาฬิกาน่ะ เห็น แล้ววันนี้นั่นเขามาให้จังหน่อยนี่แล้วพวกเจ้าผู้ถ่ายคลิปนี่ก็ไอ้
มาเอาในใช้เกิบนะ
เกิบนี่ เกิบ นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่หันเว้าในนี่ก็รู้จักอยู่แล้วนี่ใช่เลย
แย่ดิ
เบิ่งมาพี่ธงนั่น
ตรงนี้
มันมีอย่างไหนนั่นนี่สีขิงแต่ว่าใคร
ฉันเบิ้งตรง
ก็ถงงามแท้เนาะ
ไม่ใช้เลยประแพนะมา ห้องหับมึงมาคู่คน
มันมีอย่างเนาะ
ส่งอันนี้ก็ดีมันจะเดือนหลังคุณประปาอยู่เนี่ยเอามา
ได้เสื้อสเก็ตฮะ
บอส่งมีแต่ส่งเสื้อเขามาให้ไหม
เสื้อสเก็ตนะ
เอาแน่ปูแล้วบ่เถิด
เสื้อสเก็ตเจ้านะ
เอาก็แกเกิบกันเด้อ
เสื้อสเก็ตเก่ากูน่ะนะอยู่ในใส
นั่นได้หาพานอยู่เสื้อสเก็ตนะเออมันจึงกว้าง
เราได้จงกระทาได้ปู แล้วเจ้าลองเบิ่งก่อนพิสูจน์ลองเบิ่งก่อน
บางเทื่อมีฮอดของแนวหาเงินในหลายบ่จักในถุงฮะมีบ่
เลย
มาหนึ่งเข่าว่างหันบัดมาหวาน
นี่
ไปใส่มวย
เอา
เพิ่นนี่
เอาหวานใส่มวย
เอาหวานเพิ่นไปสิยังหวานดียังเฮาจักดอกหวานน่ะนะ หวานแนวมันนั่น
เอาหวานเนี่ยปู
มันเฮาไปพวกไปเห็นได้หวานเนาะสัตว์เขาก็ไผ่นั่นว่าเฮาสิย่านหวานบ่ดอกกระเจียวบ่ได้อึดแค่พอหวานบ่เลยเนาะ
<laughs>
มีหมักหินเอาไปยังหมักหิน
เอ้า
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นหอ
กับไพ่ก็มีได้อผม นี่
ไฟมันเป็นไฟ
กระไฟมีสองสามกับพี่น้องเลย
น้ำหอม
อืมน้ำมอง
น้ำหอม มาตัวความงามเพิ่นมีน้ำหอม
เนาะ
สติ๊ก
มียังสานะ
สติ๊ก
สติ๊ก
พูดนะบัก
สติ๊ก
ลิปสติก
กวดมาหล่นน้ำมันนี่อันมันขอเบาได้ใส่อันนี้จะครึ่งมันจักแล้วอันนี้สุทิมลงนี่ อันนี้มียังสะอันนี้
ครีม ครีมตลับ
อัน ครีมตลับ
พูนใบจระเข้พุนตะวาอันนี้อัน
อืมมีหมด
ป้าพอจังนวลนาเล่าเฮ้ย
แล้วอยู่นี่ก็ยังมีอีก
อันนี้เพียงอีกอันนี้
ยังอีกหน่วยหนึงไม่ได้กระเป๋าแม่นแต่ตัวนี้ไหน
ยาสระผม
นี่แน่ปู อยู่นี่แน่
ยังอ่ะนะ
มีหมดนะครบทุกอย่างนะ
เออ
อยู่ในถุงให้หลาย
ลายมืดนะนี่ผู้แต่งออกมา
เด้อ
อ๋อโทษพี่น้องเลย
จะได้จาน
เอาเขาคือเก่าเด้อ
โดย และเฮากับปูเฮากับเฮาเคารพนับถือว่าพ่อแม่
จะได้
หน่อยกระไพเอาไปนังมันเบิดแหละนี่
มันหมดกระยามันหมดเขาก็ตายได้ขีดเขาขีดออกน้ำมันมันเขาเองมัน
อยู่อันนี้ครับ บ้านหนองสะพังนี่
อันนี้นั่น
อืม กินแบบบ่หมด
อื
ก็อยู่หนองสะพัง
ปูลิงลม
กับไผ่
ม
เจ้าอยู่ไหน
อร่อยเวลากินละปืบนะบ่อันนี้
อืมอืมกินละปืบเลยเขามีที่พวกหวาน
โอ้
เขาเอิ้นว่าวิยะนุมาปลายบรูเอิ้นไปวิยะ
เอ้า
อืม
บ่ค่อย
เว้าภาษาลาวเทิงก็เป็นอีก
เป็นเจ้าตาตะเกินตาตีบรูละเกิน
จันโอพี่บอส
อืม
เนี่ยตา
อยู่ไพ่
อยู่ทาง
ตีเลี้ยวละ
นี่
จำยังอันนี้มูลมรดกเพิ่นบ่อันนี้
เกินเนี่ย มื่นมรดกของพ่อแม่เฮามา
มันบ่ค่อยมีสัญญาณ
เอา
อย่าเมาเฮา
โอ้ยทางบ้านน้องชายใหม่นี่คันฮอด ใกล้สิออกได้ละ
มามีหยังได้ส่งเราจงมา
สิไปห้างเฮีย
ขอ
จะอยากเบิ่งบ่
สร้าง
ขอกวดเบิ่งแหน่เนาะ
อืม
ได้ได้ปูบ่ยาก
ผู้เบิ่งซื่อๆดอก
ไปเอารถไปไปกินข้าวเนี่ยแล้วว่าสิออกไปกินข้าวอยู่หันน่ะ
ในใช้มีดเจ้าผ้าเจ้าเด้แต่เขาก็ถือมีดใช่
บ่มี คอยบ่ได้
อาเจมารี
คอยบ่ได้ถือมี
อันตัดเขาว่าว่านเนี่ยเขาถามแล้วเราบริตัวเฮานี่ตัดเราอะ
โอเคโอเค
อืม
อื
โอเคโอเค
ม
เข้าหัวไหน
อันเชือกที่เขาผูกอยู่เหี้ยวไผ่มาในนี่เห็นมาผูกอยู่นี่สิว่ายันง้อหิวบริตัด
โอ้
ตัดแล้วผูกอยู่ก็ดูหุ่น
เอาอีกแล้วให้ไปผูกเป็นปล่อย
ปล่อย
เออ
อืม
สิว่าเขาผูกบ่ได้ปล่อยงัวสิว่าจะแล้ว
ใส่กระแจไว้อีกญาติมันหลักเฮียญาติถูกหลักเฮียพี่น้อง
ใช้แอลรุ่นใช้กระแจใช้แอล
อืม
โหตอนนี้ฮะมีอย่างนี้ในถุงเพิ่นน่ะเนาะ ให้พ่อปู่ผมอยู่ฮะ
มา
สายธงแล้วใช้แอล
เอามาให้ปูเบิ่ง
สายธงกับรุ่น
นี่เงิน ใครจะเอา
เงินแหละอันนี้นะนี่นี่คอยสิไปกลับเป็นเงิน
อืม
อย่างไรคอยสิไปตีเป็นคำ
เอาแหละว่าไปแต่รวยแท้
อ้าว
น้องใบ
จะว่าคอยเอายอกจะบอก ปูก็ใส่ไว้ให้อาหารเด้อปูเลยนี่ใส่ไว้เศษไว้นี่แหละแล้วเขาสิไปกลับเป็นเงินมัน เออผู้นั่นแหละ พ่อแม่เฮาไอ้เอ้ยน้องเฮา
โอ้โห
เบิ่งนำกันเด้อเฮ้ย มันว่าเงินห้างมันหีอันนี้มันเป็นโทษดีได้
แจ้งตำรวจเลยดิ
เออไปแจ้งตำรวจมาจับหนึ่งว่าตายมันได้
ที่อยู่หน้าเทิงบุแล้วบ่เงินเราหนาว
มองมาเช้านี่เสียในนี่ปูเงินคอยแสนกว่าแสนไป
จะอยู่กับไผจ้ะ
อะไร อยู่กับไอ้เถิดไอ้เถิดนอนในนี่คนเดียวไม่มีไผ เออว่าไว้นั่นผู้ใดเอาก็ค่อยพู หาไอ้เถิดอยู่นี่
บ่เห็น
แหวน
เออสมาง
อืม
อันนี้พ่อ
อันนั้นท้าวคำพีบักคุ้ย
มิกอันนี้
บักคุ้ย บักคุ้ยยังวะ
มิกนี่บักควย
แม่น
มีหยังจ่านี่
พรแต่งหน้า
มันหนัก
สติ๊ก
นักสติ๊กอีกแล้วนี่ฮะ
เครื่องสำอางมีครบเนาะ
บ่มีอย่างเลยบ่มีเงินเลย
คนมักสวยมักงามอยู่คือเป็นแนวนี้บัดนี้
บ่มีเงิน
เราบ่มีเงิน ก็นี่ได้เงินนี่ยังนี่นะก็มีแต่เงินหมดนี่
เงินเงินซื้อบ่ได้
ซื้อโซ่มาไว้ สงสัยเราบอกแล้วเจ้าทางอ้อมแล้วเอาโซ่มานี่แล้วให้
เออเฮาสิไปกอบ และ เจ้าการนั่นเฮา อันนี้มูลมรดกของพ่อแม่เฮาเฮาบ่ปะ
เนาะ
อันนี้ก็แจ้เฮา
เราบอกเจ้าทางอ้อมแล้วได้นี่นะ
นี่ปู เงินนี่
อืม
ซื้อเราไปซื้อโซ่มานะ
ก่อนเด้อตัวนี้ให้คักได้นี่อินอ้อยได้นี่
อืม
เอาไปเห็นยังนะ
ของดีเราแล้ว
กาบหอย
อืม
<laughs> เอาได้ซองกาบบาทนะ
อืมเบิ่งยังยังอีกเนี่ย
อืม
ใช้สนอย
จะหน่อยบ่มี
ตะเบิน
ตะเบิน ตะเบินจะหน่อยได้แกแกกูตะเบินจะหน่อยได้อะรู้มั้ย จะหน่อยแล้วกูตะเบินเดี๋ยวเรากูตะเบิน
อืม
กูเบินนำเหล็กไหลกูยากันแก้วโจเอิญลึงแก้ว
อืม
เหล็กไหลกูเบินลือควบคุม
อืม จากละมิด
ตอนนั้นคือในนี่นี่มันอยู่ในนี่ กันตีในนี่คงสิฮู้รถ
อืม
มันอยู่ในนี่หมดนี่
อืม
เงินคำก็อยู่นี่หมดนาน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 ยานแล้วได้อยากต้นเที่ยงแล้วได้ก็เห็นแหละ
ย่านเด็กไหลเด้
สัมภะจะสูตรนะยา ยาแล้วสัมภะจะนะยา
ย่านเด็กไหล
กันยาเล็กไรละยา
ใช้เหล็กไหลที่ว่าโม่
และเศษใส่ในนี่แหละพวกเจ้านะพระพวกเจ้านะเศษมารวมกันในนี่ในหอยนี่
โอ
แล้วเราจะเก็บไว้
้เศษมาแล้วนะ
อืมโอเค
บ่แม่นมันซองมาแรงนี่บ่เฮ็ดนี่
<laughs> โบและ
บอกแม่คันอยากได้เงิน
บอก
บอกปู่แม่ปู่สิไปซื้อ
ก็ไปซื้อเหล็กหอย
คันบ่ถือแล้วหันเราได้
กะลักศูนย์
หลักศูนย์
อืม
ศูนย์ศูนย์สองบ่
อืม ซองซองซองก็คือมา
ฉันบ่ได้ชื่อลง
ฮูบเจ้าบ่อันนี้
หุบเอื้อย
บ่ได้แล้ว
หุบเอื้อยที่เข้าพระ
เอื้อยเจ้าก็
ขึ้นแล้วครับ
เยซูนำกัน
ฮะ
เขาอยู่ใช้พระเยซูอันนี้
เป็นหยัง
พระเยซูอยู่
ฉันปล่อยเลยสองคลิปสามคลิปเลย
อันนี้นั่นเขาให้ค่อย มือเขาให้ค่อยไปร่วมโบสถ์อยู่นี่
ข่อยบ่ได้อัพซับ
บ่แม่นฮูบเราบ่อันนี้
บ่ ยาเอ็นอีแหล่นี่นะ
ฮะ
เครื่องของเขาให้แลกวานนี่
อีแลนประพูนนี้
อืม
แม่น
เออ
ให้เขาเข้าใจกันกับเขาเขาดึงมาปู
กระเป๋ากระเป๋าของเขาฮะ
เขาสิเขาเสียไปเขาโบสถ์บ่นี่
เพราะว่า
แม่น
เขาบอกมันให้แล้ว
เพราะว่ากระเป๋าเราเอาให้เด้
อืม
หูปเราเลยอยู่ในหัน
กระเป๋านี่
เออกระเป๋าอีจอยอีแหล่
อืม
เข้าใจเข้าใจ
เครื่องของมันเขาเก็บให้นะวานนี่
แปลว่าเขาสิโอภมมาเรานี่เขาโบสถ์แล้วเขาสิสูตรได้นี่ แม่นบ่
อืม
แม่น
เขาสิสูตรเขาสิปิดปัว
แม่นหมด
จังหวะเฮาบ่จัก
ตามในยินนะ
เราได้ก็ได้หมดเฮานะหากตอนนี้เฮายังเมื่อนะเทิง
แม่นอยู่บ่
เฮาจะไปซื้อโทรศัพท์มาลินก่อนแก้เครียดก่อน
อืม
เครียดเนาะ
โทรศัพท์เฮาก็บ่มี
ใช้ละเงินน่ะ
โทรศัพท์
บ่มีเงินก็ยามาไปดาวเอ้า นะฮานเวียดเขาต้องการดาวได้เลย ไม่ต้องห่วง
เบิดแล้วบ่
เออเขาดาวรถเขายังดาวได้เลยดาวเมียเลยดาวมาได้
เบิดแล้ว
หน้าเบิ้งเนื้อเสือนั่นน่ะโอ้ยสามเสือ
ดาวเมียดาวบ่ได้
ฮะ
เท่านั้นนะ
มีแต่เอาที่
มื้อนี้ออกมาโชว์เจ้าบ่
เว้ยอย่าไปโชว์
แต่เก้า
กัน
เสือเพิ่น
คอยบ่ได้โชว์แล้ว
เสือก็ลงมาแต่ฝุ่นใช่ไหมนี่แห้งโก้ยอย่า
อยากคืดนะสามเจ้านะโอ้ย
<laughs>
หาเว้าไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วเรามาปู
อืม เออแล้วแล้วเบิดแล้ว
แล้วนะเอาไว้เด้อ
อ่า ชูดูสิมันก่อน
อย่างนั้นน่ะ
ใส่
น่ะให้เขาเฮ็ดซอยมากระทุนดีกว่า
อ้าวอย่าไปก้าวแล้วมันสิห้ามนี่
อืม
มันเห็นบ่ได้สายกระทุนมันดีตัวเองมันจะขาดเลย
อืม แต่เจ้าไว้เจ้าไว้ก็ให้เจ้า
ไว้ในต้นเสือนี่แหละผาดไว้นี้
ทรงนั้นแหละอย่างหลายแท้
อันนี้เอาไว้เกินตั้งหน้าเอาตรงนี้
เบิดแล้วบ่ทงน่ะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ไผเอาให้เสือตัวนี้คือนุ่งงามแท้
เอองาม
เขาให้หมดมันจะเขาให้หมด
ไผแล้วเอาให้นะ
บู
อ่ะ เบิ่งกระแจยังอันนี้เบิ่งให้เบิ่งให้บูเบิ่งดู
แจแอวเล่าเลยอะ
เออ
กระแจแอลเล่าบานนอนกับไปเถิดเล่าใส่ล็อกกระแจไว้
อืม
ไปเถิดไข่บ่ได้
อืม แล้วข้างในเธอซัวๆกับกับมัดตะกรุดอันนี้นะตะกรุดอันนี้นะพี่ไม่ไม่นะโอ้ยบ่เหลือ
โอ้ มีหมกได้เห็นเนาะเขาเฮ็ดไปดี
อืมคอยแหละเฮ็ดเองเนี่ย
โอ้
มาปูเฮาสิล็อกแอวเอาไว้จังนะเฮาตีสิเจ้าบ่ได้ได้ ในของลุงว่าง
อันนี้
อืม
โชว์ของลุงวาง
บ่คอยซื้อเองโซนะ
ลายไปได้อันนี้
สี่สิบห้าพัน
เออ
เขาซื้อในห้างเวียดไอเวียดเป็นหนี้เฮา
อืม
ไอเวียดเป็นหนี้เฮาเพราะว่าให้เธอจับเฮามื้อนั้นแก่แต่หนทางคือหมู่คือมานี่แล้วก็ไปฮอดนาเทิงแล้วก็มัดเฮาในโรงเรียนนาเทิงแล้วพวกผู้บ้านเรือไม่ยังเลยตีเฮา เฮ็ดเฮา
เฮ็ดพร้อม
เอ้ยก็เฮ็ดแหละตีจนว่า
ตีซื่อๆบ่ได้เฮ็ดเฮ้ยว้าว
หยิกผมเฮาเออ ก็ ก็เฮ็ด
ขายหน้าขาย
เนาะ
บ่ได้เซิงเขาบ่ว่าบ่ได้เซิงว่าเขาอนุญาตนำ
ตา เออ เขาตีบ่แม่นเขาเฮ็ด
อืม
ให้ได้ตีกันดี
ตะเบินแตะ
เออตะบันแตะ
ไอ้
<laughs>
อืมเอา แต่ใช้เงินนะวะพวกใช้คลิปนะที่ไปซื้อโทรศัพท์นี่ แล้วจังไหนคอยได้จังไหนนี่คอยปั้นสิเจ้าอีก เออคอยคอยควายจังไหนนี่นอกปู
อืม
อืม
มากายหน้าแล้วรอควายแล้วเบิดเราได้
เออมันใกล้หน้าอะไรควายมดงัวคะแนนมานี่งัวควายมด กับปูมดปูเงินมดบ่มีไผมีสิทธิ์เท่านั้น คะแนนมันมาทุกคน <laughs> แล้วเฮาก็ปั้นกันพวกเสือ
มา
ปั้นนำกันหมด
มาแล้วระวังงัวเล่าเขาผูกไว้แล้วพันยันมันหิวหญ้า
<laughs>
ลูกไปปล่อยวานนี่
อ้าว
เอามาผูกเช้าเที่ยงมันปล่อยมันปล่อยขึ้นมาผ้าตัดใครใบเบิ่ง
แล้ว อ้าว แล้วลุงนินลุงนินเว้าเนาะลุงนินเว้าว่า
น่ะใด
อันเอาโลเดอร์งัวเลี้ยงเอาโลเดอร์งัวก่อนปากกาเอาปูเฮ้ยจักเราเว้าหยอกหรือเราเว้าเลี้ยงเอาเด้อไปสิการเลี้ยงเอาเนาะ
กูกับวัดปัญญา มันไม่เห็นเนี่ยนี่ก็ดี
ยอมเลยบ่
ยอม
ยอมขอคอยเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีนี่บักเทิดเป็นคนสัว
เอาแน่
ไปเชื่อคนอื่นเขา
แม่นบ่เถอะ
มันเป็นคนชั่วหาเงินไม่จ้างแต่หายโตมันบ่ได้เอาเองเนาะ
ช่างว่าแท้ โอ
เออ้
ยช่างว่าบัดนี้
แม่นได้ว่า
หาเงินหาเงินได้หายไผ่ผู้อื่นเบิด
แม่น
ชั่วแล้วหาเงินมันไม่แต่หายโต
อืมนี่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 ผมไม้นี่
อืม
อยู่นี่แหละ
อืม
มันมีความหมายไปได้หวีผมชื่อนะ
มีผมหน้ากันวิ่งนะสิเจ้าก็เจ็บเลย
บ่บ่ถามแบบนี้
ไปจะไปเจ็บย้อน
คอยบ่ทันรู้จักพัง อันบ้านบ้านบ่อยู่คู่มือนี่บ้านเจ้าน่ะบ้านนี้ยังแท้
บ้านจุดชุมลำถ้วย
จุดชุดลำท้าย
โดย
หน่วยเท่าใด
บูและหน่วย หน่วยเฮาบูหน่วย
บ้านจุดชุนลำท้าย
อืมถ้าว่าเฮาอยู่ในนี่นั่นปู ถ้าว่าพิษอีหยังในนี่ให้เฮามีความพันแล้วเฮาจำเยี่ยงเกิดกูกูจำเยี่ยงเกิด
อันอัน บ้านจุดชุนลำท้าย
อืม
มามีจดเอานี่ พระบ้านรู้จักบ่พระบ้าน
ซึ่ง ไม่ว่า
พระบ้านเจ้าชื่ออะไรพระบ้าน
ซื้อทานสม
ท่านชม
โดย
หรือท่านชม
และพอ สมสมหรือสมพอเลิศพอดอม จดแบบซื้อพอเลิศพอดอม
พอเลิศพอดม
โดย
หรือพอดม
และก็พอล้นน้ำ
พอล้น
โดย
ไม่ตาแต่ว่าในเป็นตาหยานล้น
ล้น พอล้นบ้านจะซุ่มลำถ้วยและพออาจอยน้ำ ในบ้าน
มีแต่อาเบิด
อืม
มันก็โพดดอกบ้านเจ้าหรือมีคนคือชื่อบ้านคอยมีแต่อาทานอาบ่นี่
อืม
ชื่อจะค่ายคือคนจีนคน
เออ
เวียดนามเนาะอ่า
เออ
แฮ
เวียดนาม
วอยู่หลังๆนี่นะ แล้วผู้นั้นนะผู้นั้นนะมาเป็นบักเถิดอยู่ทางล่างเลยผู้นี้เลยไปเป็นผู้นั้นนะก็เป็นมืด
อ้าวคือว่านั่นนั่นว่านั่นเถอะ
อืม
คุณน่ะ
ว่าจะได้ก็ว่า
แบบนาผู้จังคือไอ้เธอ
แต่เฮา
คุณหนึ่งอะนะ
สลับโตกันไปสลับโตกันมาอยู่
ฮะ
แต่เฮาสลับโตกัน
แล้วก็เอาความข้าวสับเจ้ากับพ่ออะไรเออนะ
เดี๋ยวเขาจะเขาจะทำ
จะไปฮอดใช้กินนี่ไปฮอดระหว่างเขาเลี้ยงงัวอยู่
แนวแนวบนเป็นเจ้าก็จะพาเอาเข่าขยายเด้อบ่
บ่ได้ปู่มืออื่น
พังเจ้าจะพาเว้ายุดบัดนี้ห้ามเว้า
อยู่ระหว่างกอง
คันว่าเอาเข็มยิบได้ มือนี้
หยิบเข้านี่แหละนี่มันได้หยิบปลาเอา
มือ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 นี่กินจังเม็ดยาบ้า
สองเม็ด
ชื่อชื่อลายเป็นเม็ดเท่าใดเดียวนี้
ซื้อห้าสิบพันนะเขาให้สี่เม็ดเอาให้อายนั้นเม็ดหนึ่ง
หายหายไหน
แล้วไปสู้กับบักเทิดอยู่นี่สองเม็ด
เอา <coughs> วันนี้มุเฒ่าว่าแท้บัดนี้ เว้าอีดีบ่เว้าตัวบ่จัก
เอานั่น กับตัวยังไม่ห้าสิบพันเขาซื้อ
บ่เถิดแล้วว่าเราเจ้าเอาผู้เดียวญาติกับบ่ญาติหมู่เขายุบว่ะ
เราให้จะสูบผู้เดียวเดี๋ยวนี้
ยามัน
บ่ปันกันจังนี้ว่ะ
ยามันให้มันเว้าหากจักบักเถิดจักผู้ใดแหละสูบน้องเฮาเฮายังบ่ฮู้เลย แต่จักโต
ปูก็สูบน้ำบ่ปูก็สูบน้ำอยู่บ่
บ่ฮู้แล้วเขาบ่ได้เห็นเจ้าแล้วเจ้า
บ่แล้วมาสูบกับเจ้าแล้วสูบนั่น
เอาคน คนมานำกันนี่ภายในสูบนำ
บ่ฮู้แล้วพวกนี้นะมีแต่พวกขี้มาหมดเลยนี่นี่
เว้ย
บ่มีแล้ว
อ้าวไปเลยเลยเนาะ
แล้วมันทางว่าแท้นี่
ไปเลยเด้อบัดนี้
เว้าไปทุกที่แล้ว
แล้วก็บ่ต้องเว้า
ไกลแล้วไกลแล้ว
พี่น้องเอ้ย
อย่าอยู่ร่วมพระบางคนเด้อฟังเว้านี่ไปใหญ่แล้ว
<laughs>
เนาะ
มีแต่พวกขี้มาหมดนี่นะสูบมาหมดนี่
ไผสูบเก่งกว่าหมูเอา
คือแกงข้าวหมูบักเถิดสามมือต่อทงสูบ
เอาถือว่าเรานั่นแล้วไกลแล้วพี่น้องเลยเนาะ
อย่าพัน
ไปไกล
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไปไกลแล้ว
คือมาสั่งว่าในนั้น
จดเมียนแล้วเธอว่าเธอหนาถามมันมันยันมันบอกว่าผู้ใหม่อีก นี่เธอเขาจะเป็นเท่ากับ
อ้าวตัวเฮาไปส่งน้ำกันนี่สิบ่ให้ว่าผู้เฮามุดดินนี่นะมามุดดินนี่ยังสิบ่รู้จักกันว่าเงินนะเต็มทงไปมันนี่นี่นี่เอาออกทงเก่าๆนี่มีเงินดอก เอาให้จากสองล้านนี่นะสิไปซื้อนี่
พอพอยังก็
พอดอม
พอลม
พอดมหรืออดม
อะดอม
อาดมอาดม
อดมเลยเนาะ
อะดอมอะดอมอะดอม
อารมณ์ลมอารมณ์อารมณ์
พอบ้านบ่นี่
โดย
พออดม
พอเลิศนำ
พอบ้าน
โดย
ก่อนพออดมเนาะ
ฐานสม
อาดม
โดย
ทานอย่างอีกต่อไป
พอเลิศ
คณะเขานี่บอก
โดย คณะคนบานาทอง
เออ อาเลิศ
อาเลิศ
อืมว่าเถอะแห่งคักเนาะมีแต่อา
แล้วก็พออาล้นเป็นทหาร
พออารน
บ้านจุดชุมลำถวย
อารน
โดย
พ
และพวกพวกหัวหน้าหน่วยเด้อ
พอเดียว หัวหน่วยเด้
หัวหน้าหน่วยทันบอ
อืม
รู้จักเบิดเนาะ
หูจักเบิดเนาะทางด้านสาวใหม่
อืม
แล้วก็ ท่านบะท่านปุงวงดีนะ
หัวหน้าหน่วยฐานนั่นก็
ปุงวงดีสื่อเราวงดีวงดี
บอสหัวหน้าหน่วยนี่
เออวงดี